ยูริกำลังทำอะไรคะ
หาสัตว์ต่างๆค่ะ
อ๋อใส่เลยค่ะ
อันไหนหน้าปูนี่ไง บ้านจะได้
บ้านเหรอ
นี่ ดูนี่ไง นี่ไง นี่ไง พึ่ง นี่ ดีแบบ ดีจะแบบ จะเป็นแค่ นี้ นี่จ้ะ
เรียบร้อย
จ้ะ